안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวงเกิร์ลกรุ๊ป Badvillian นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยคอนเซปต์ต่างๆออกมาให้ได้ดูกันแล้วสำหรับแฟนๆที่ติดตามการเดบิวต์ของวงนะครับสาวเนี่ยจะมาในวันที่ สาม เดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับกับ Digital Release ปล่อยมากับ First Debut Single Album นั่นเอง OVERSTEP ภาพคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยก็คือจึ้งอกจึ้งใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็มีชาวเน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งเกาหลีเองเนี่ยออกมาพูดถึงเหมือนกันว่าคอนเซปต์ของ Badvillian นั้นมีความคล้ายกันกับคอนเซปต์ของ Babymonster เลย ทั้งจำนวนเมมเบอร์นะครับที่มี เจ็ด คนเท่ากันด้วย และความสามารถทางด้านการเต้นการร้องอะไรก็ว่ากันไป Babymonster นั้นเนี่ยเดบิวต์มาก่อนนะครับแบบ หก คนในเพลง Batter Up และในตอนนี้ก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการอีกรอบโดยจำนวนเมมเบอร์ เจ็ด คนนั้นก็คือ Cheat นั่นเอง ซึ่งคอนเซปต์ของ Cheat นี่แหละที่หลายๆคนบอกว่าพอมาดูแล้วเนี่ย Badvillian มีคอนเซปต์ที่คล้ายกันกับ Babymonster Cheat อยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะรูปคอนเซปต์ล่าสุดนี้นะครับของเหล่าสาวๆ Badvillian ทั้ง เจ็ด เนี่ยจะมีความคล้ายกับ Cheat มากๆเลย ก็กลายเป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงขึ้นมานะครับทั้งจำนวนเมมเบอร์ทั้งคอนเซปต์ทั้งรูปถ่ายแบบกรุ๊ปในตอนนี้ และหลายๆ คนก็มองว่าน่าจะเป็นวงที่ครบเครื่องในเรื่องของการเต้นแล้วก็ performance มากๆ อีกหนึ่งคน แต่เรื่องการร้องเนี่ยต้องดูกันอีกที จะเหมือนไปเลยก็ไม่เชิง จะบอกว่าไม่คล้ายก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าคอนเซปต์อื่นหรือว่าเพลงเดบิวต์เนี่ยจะเป็นยังไง ยิ่งในช่วงนี้มีกระแสในเรื่องของการเลียนแบบหรือว่าความคล้ายกันของวงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยกำลังรุนแรงเลยทีเดียวทางฝั่งเกาหลีนะครับเขาก็เริ่มพูดถึง Badvillian ที่มีความคล้ายกันกับ Babymonster แล้ว ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วก็ฝากติดตามทั้ง Babymonster แล้วก็ Badvillian เลยนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ทั้งคู่ที่กำลังจะเปิดตัวมาก็คือ Badvillian แล้วก็ Babymonster เนี่ยจะมีปล่อยเพลงใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้ และอัลบั้มต่อไปก็รอติดตามกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ 안녕.